เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารบก.หน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ อาคาร สอง พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งก่อตั้งขึ้นสืบเนื่องจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่โรงเรียนบ้านกองม่องทะตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก โดยทรงสอบถามความเป็นอยู่ของราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ และทรงทราบถึงปัญหาด้านต่างๆ ทั้งด้านคมนาคม สาธารณสุข สาธารณูปโภค และการศึกษา ทั้งนี้ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เรื่องการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎร โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตชายแดนที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึง รวมทั้งทรงเห็นว่าพื้นที่โครงการเป็นชุมชนอยู่ติดชายแดนที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ และเป็นพื้นที่มรดกโลกของประเทศไทย ที่ควรได้รับการพัฒนาและอนุรักษ์อย่างยั่งยืน เพื่อให้คนอยู่กับป่าอย่างสมดุล และรักษาต้นน้ำเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ จึงทรงรับโครงการไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงเป็นองค์ประธานกรรมการ โอกาสนี้พระราชทานพันธุ์ต้นรวงผึ้งและต้นมะม่วงมหาชนก แก่ผู้แทนคณะกรรมการชุมชนสาละวะและชุมชนไล่โว่ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องประชุมชั้นสอง ทรงเปิดการประชุมคณะกรรมการโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ จังหวัดกาญจนบุรี ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยทรงมีพระราชดำรัสใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติในจังหวัดกาญจนบุรีนั้น เป็นแหล่งธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ จนได้รับการประกาศยกย่องให้เป็นแหล่งมรดกโลกของประเทศไทย พื้นที่ ดังกล่าวนอกจากจะอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติแล้ว ยังเป็นที่ตั้งของชุมชนต่างๆ จึง มีคนในพื้นที่อยู่ร่วมกับป่าเป็นจำนวนมาก ในเรื่องคนอยู่กับป่านี้ พระบาทสมเด็จพระบรม นากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้เคยพระราชทาน แนวพระราชดำริ ไว้เป็นใจความว่าการที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนนั้น จะต้องทำให้คนในชุมชน มีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับป่าและช่วยกันดูแลรักษาป่า ให้ดำรงความอุดมสมบูรณ์ไว้ได้ตลอดไป จึงเป็นที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลาย ทั้งคณะกรรมการโครงการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชนในพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ได้สืบสาน แนวทางพระราชดำริ โดยจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ในด้านต่างๆของคนในชุมชน แต่ได้ร่วมมือร่วมใจกัน ดำเนินงานอย่างเข้มแข็ง จนโครงการพัฒนา ก้าวหน้ามาโดยลำดับ หวังว่าทุกคน ทุกท่าน จะร่วมมือร่วมงานกันให้พร้อมเพรียงเหนียวแน่น ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อพัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้าอย่างสอดคล้องสมดุล กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อันจะทำให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างมีความสุข และประเทศชาติของเรามีความเจริญมั่นคงอย่างยั่งยืน
ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาได้น้อมนำพระบรมราโชบายในการทำงานกับราษฎรที่อยู่ห่างไกลและพื้นที่เป็นมรดกโลกที่ต้องให้ความสำคัญเรื่องการรักษาทรัพยากรธรรมชาติมาทรงงานพัฒนาชุมชนบ้านไล่โว่และบ้านสาละวะร่วมกับคณะกรรมการโครงการโดยเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการชุมชนสาละวะและชุมชนไล่โว่เพื่อให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานนำเสนอข้อมูลปัญหาความต้องการในเรื่องต่างๆปัจจุบันคณะกรรมการได้ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลจริง สาม ครั้ง มีหน่วยงานราชการได้ประสานความร่วมมือในการเข้าไปพัฒนาชุมชนด้านต่างๆ อาทิ ด้านสาธารณสุข มีการอบรมประชาชนให้เป็นอาสาสมัครสาธารณสุข มีการสร้างโรงเรือนอนามัยในสองชุมชน ด้านคมนาคมมีการแก้ปัญหาน้ำหลากบนเส้นทางสัญจรด้วยการสร้างรางระบายน้ำ ปรับผิวทางสัญจรและสร้างทางข้ามบริเวณเส้นทางตัดทางน้ำ ส่วนด้านอาชีพและเกษตรกรรมรวมทั้งด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน เน้นเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และการเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์จะเป็นต้นแบบที่ดีในการให้ภาครัฐนำไปเป็นแบบในการปฏิบัติช่วยเหลือชุมชนแห่งอื่นๆในโอกาสต่อไป โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชบายเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
แล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าการดัดแปลงหรือการพัฒนา ภูมิประเทศที่เป็นธรรมชาติให้สอดคล้องกับ ภูมิประเทศหรือสิ่งปลูกสร้างก่อสร้างที่ให้มันดีขึ้น ถนนการคมนาคม แหล่งน้ำการพัฒนาแหล่งน้ำการพัฒนา การเกษตร การ ปรับปรุงคุณภาพชีวิตทางการ ทางสังคมทางการแพทย์หรืออื่นๆทำหมดแล้ว ก็ทำหมดแล้ว ก็ ทำมาดี เพราะว่าทราบข้อมูล รู้เป้าหมาย รู้ภารกิจรู้เป้าหมายรู้กรอบขอบเขต รู้จักสภาพภูมิประเทศรู้จักสภาพสังคมชุมของชุมชน แล้วก็รู้ว่าเราจะต้องการให้เป็นอย่างไร ก็ต้องการความรู้หลายๆอย่าง หลายๆอาชีพหลายๆสาขาบวกสิ่งที่ ต้องมีด้วยกันคือทัศนคติในการสร้างสรรค์การความตั้งใจในการทำงานทัศนคติ ที่สร้างสรรค์และรู้กรอบขอบเขตแนวทาง ถึงจะเอาอะไรต่างๆมาสมัยนี้เขาใช้คำว่าบูรณาการมารวบรวมให้มันเป็นไปตามกรอบขอบเขต และบรรลุเป้าหมายได้